สวัสดีครับ เรามาสวนของเราครับผม นี่กอไผ่ที่คุณตา ทำไว้ให้เรานะครับ นี่ครับ เป็นไผ่พันธุ์สั่งไผ่นะครับ จริงๆเราจะตัดแต่งมันอยู่นะครับ ก็เลยต้องเอาหน่อก่อนนะถึงแม้จะยาวก็ตาม แล้วเราก็ขยายปลูกไปอยู่นะครับ นี่ครับ มีดไม่ได้มาบ่
เอามาเลย
มีดบ่ง่ายกว่าบ่ นี่ครับ นี่มันยาวแล้วเนี่ย เรามา ไม่ทัน <laughs> ติดธุระ นะครับ เนี่ยตรงนี้ก็มีนะครับเพื่อนๆ ออก สังเกตนะครับ ยิ่งเราเอายิ่งออกหน่อนะ นี่ครับตรงนี้ก็มี พยายามขึ้นแหนงมันก็เอาครับ ยังไม่มีเวลาได้มา จัดทำแนวรั้วเลยนะครับเนี่ย แต่ก็จะทำนะครับ โครงการปีนี้แหละ จะล้อมรั้วให้หมดเลยนะครับ จะใช้เสาไม้ จับผักเลยก็ได้นะ นี่ อย่างนี้นะครับเพื่อนๆนี่เลย นี่มันเสียบ่
เสียแล้ว
นะครับ คือมันล้ำมาที่ของคุณยายข้างๆนะครับ มันเหมือนจะล้ำแหละ ผมก็เลยเคลียร์ออกก่อน แล้วเราจะให้เหลือ กอที่ไม่เยอะมากแล้วให้เขาเกิดขึ้นใหม่ครับ ฝนหน้าก็จะเริ่มปล่อย นะครับแล้วแต่ว่าจะตัด ไอ้ที่มันหนาๆออก นะครับ ใหญ่ๆเลยครับ อุ้ย ไผ่ชนิดนี้ต้องต้มนะครับ แต่ว่าแกงอร่อยนะครับ แกงอร่อยมากไผ่ชนิดนี้นะครับ เป็นไผ่ที่เขาพัฒนาไปเป็นไผ่ เลี้ยงน้องนะครับ มันไม่มีเนื้อมันเหรอ
ไม่แข็ง
นะครับใส่ตะกร้า นี่ครับเพื่อนๆนี่ นะครับจะได้แกงนะครับ ถ้ามันเยอะเราก็ทำหน่อไม้ส้ม นะครับ วันนี้ไม่ได้มาทำงานจะมาเยี่ยมสวนมาส่อง นะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ต้นชะมวงก็มีนะเพื่อนๆผมก็ไม่ให้มันสูญพันธุ์หรอกเนี่ยครับชะมวง หรือบ้านผมเรียกสมโมงนะครับ มีเรื่อยๆครับอยู่ในกอไผ่ก็มี ถ้าเราไม่ถางก็จะไม่ได้โล่งขนาดนี้นะเนี่ยที่เราทำ แล้วข้างในนู้นก็ แม่ปลูกไว้ให้อยู่กอหนึ่ง แล้วก็ผมก็เอากิมซุงมาลงอีก3กอนะครับ ก็ถือว่า มีกินแล้วครับ
เอาไว้มันยาวเกิน
เอาทำไมทิ้งเนี่ย บ่ได้บ่
นี่
เอาปล่อยเลยสวยอยู่ แต่เราจะต้องแต่งไอ้อันนั้นออกให้เขาตรง นี่ตัวนี้เอาเลย
เอาเสียมก่อน
เอามาเลยครับ นะเพื่อนๆวันนี้เย็นครับไม่มียุงเลย เนี่ยผมเอารถยนต์มา ถนนนะครับทาง เราทำทางเข้ามา นี่ไปถึงกระต๊อบเราอยู่โน่นครับ มันพื้นที่3ไร่แต่ว่ามันยาวประมาณ170เมตร ความกว้างมันเลยอยู่ที่ประมาณ27เมตร มันไม่ได้กว้างมากมายนะครับ เนี่ยการปลูกป่าเราก็ต้อง ไม่เต็มที่นะครับแต่ก็ต้องปลูก นะครับ เนี่ยตัวนี้อาจจะทำประโยชน์หมดแหละไม้พวกนี้ ไม้ไผ่ที่เราจะแต่งกอไผ่ให้มันโล่ง แล้วจะให้มันขึ้นใหม่เป็นลำที่ไม่รกแล้วครับทีเนี้ย อันนี้ไม้แดง เนี่ยครับผมก็จะ เอาเป็นเสานะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ผมโฟกัสเรื่องหน่อไม้ หน่อไม้ โอ้ทำได้หลายเมนูนะครับหน่อไม้เนี่ย เป็นแกงเป็น ผัด ต้ม นะครับซุป หมก นี่อันนี้เห็ดปวกหรือเปล่าวะเนี่ยไม่ใช่ ว้ายจับ เหลือหลายหน่ออยู่นะครับ โอเคครับเจอกันใหม่ครับ คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ